กุหลาบเลื้อยเลี้ยงง่าย มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ EP นี้ขอเลือกเฉพาะสายพันธุ์ที่มือใหม่เลี้ยงได้ ปลูกง่าย ทนร้อน ทนโรค เลื้อยเก่ง ดอกเป็นพวง สามารถนำมาทำซุ้มหรือตกแต่งรั้วบ้านได้นะคะ สายพันธุ์แรกน้องมาโซระ เป็นกุหลาบเลื้อยสามัญประจำบ้าน หนามน้อย ดอกใหญ่ มีกลิ่นหอมแรง สีส้มพีช เลี้ยงง่ายโตไว สายพันธุ์ที่ 2 น้องโรแมนติกตูตู เป็นกุหลาบเลื้อยสัญชาติญี่ปุ่น ออกดอกสีส้มพีชชมพู กลิ่นหอม ดอกดก แตกกิ่งเก่ง เลื้อยสูงค่ะ สายพันธุ์ที่ 3 น้องอับราฮัมดาร์บี้ เป็นกุหลาบสัญชาติอังกฤษ ดอกขนาดใหญ่ สีส้มอมชมพูพีช กลีบดอกเยอะ เรียงซ้อนกันแน่นเป็นทรงถ้วย มีกลิ่นหอมแรง และให้ดอกเป็นช่อค่ะ สายพันธุ์ที่ 4 น้องฟิลเลอร์ กุหลาบน้องใหม่ในวงการ สายพันธุ์ญี่ปุ่น ดอกกลีบฟู สีชมพูน่ารัก ดอกดก ดอกหอมกลิ่นชาค่ะ และสายพันธุ์ที่ 5 น้องมองเคอ กุหลาบเลื้อยไร้หนาม เป็นกุหลาบที่มีชื่อเสียงในด้านของการดูแลง่าย และเจริญเติบโตดี ดอกดก กลิ่นหอม ชอบแดด ซึ่งมองเคอมีทั้งสายพันธุ์สีชมพูและสีขาวเลยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากพี่ๆกดใจกดติดตามไว้ให้น้องด้วยนะคะ อยากได้ข้อมูลอะไรแจ้งได้ค่ะ